ซึ่งตอนนี้ก้ามปูจะพาคุณผู้ชมมาตามหาความรู้เกี่ยวกับข้าวเกรียบอีกหนึ่งประเภทที่มีการทำมาอย่างยาวนานกว่า 100 ปี ซึ่งจะเป็นข้าวเกรียบอะไรนั้นไปหาความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะสถานที่ที่เป็นแหล่งผลิตข้าวเกรียบขึ้นชื่อของเพชรบุรีนะคะนี่และนี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเกลนะคะที่เราทำการนัดไว้เพื่อที่จะมาหาความรู้เกี่ยวกับข้าวเกรียบเพชรบุรีก่อนอื่นจะต้องถามว่าข้าวเกรียบเพชรบุรีอะค่ะเป็นข้าวเกรียบอะไรแล้วก็มันแตกต่างกับข้าวเกรียบพื้นที่อื่นๆยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะ
อันดับแรกก็คือของเราจะเป็นส่วนผสมอะค่ะ ก็คือเป็นแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
งาดำอันนี้คือส่วนประกอบหลักๆ
อือฮะ
แล้วก็น้ำตาล
ค่ะ
ค่ะ
และขั้นตอนของการทำข้าวเกรียบอะค่ะมันจะต้องเริ่มจากอะไร
ค่ะ วัตถุดิบนะคะ คือเราต้องไปคัดสรรวัตถุดิบมาก่อน คือน้ำตาลโตนดที่เราต้องเอามาใช้ในเป็นส่วนประกอบของข้าวเกรียบ
ค่ะ น้ำตาลโตนดแล้วมีอะไรอีกอะ
ค่ะ มะพร้าวค่ะ
ค่ะ
คือเราต้องไปคัดลูกนะคะขนาด
อือฮึ
แล้วก็พันเลย
อือฮึ อือฮึแล้วส่วนวัตถุดิบอื่นๆอะ
ค่ะ ซื้อตามปกติได้เลยค่ะ ใช
อ๋อ่เดี๋ยวอาจจะขอตามไปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เริ่มต้นจากการไปดูน้ำตาลก่อนเนาะ
ถูกต้อง
จังหวัดเพชรบุรีเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีต้นตาลมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ โดยเหตุนี้นะคะ ต้นตาลจึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนี้ และก็ยังถือได้ว่าเป็นแหล่งที่ผลิตน้ำตาลโตนดที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
โอ้พอเข้ามานะคะเราจะได้คือกลิ่นหอมตลบอบอวน
หอมมาก
หอมหวานมากซึ่งเขาทำกันสดๆตรงนี้เลยอันนี้ก็คือน้ำตาลที่จะไปใช้ทำ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก็คือน้ำตาลโตนดแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบคือ
ละเอียดมาก
เขาเหมือนกับเขากวนเขาเคี่ยวลักษณะเหมือนแบบทำเค้กอะ
ใช่ค่ะ คุณพี่เนื้อมันละเอียดมากเลยนะ
เนื้อละเอียดมาก
ใช่ค่ะ
ต้นตาลเมืองเพชรให้ผลผลิตน้ำตาลโตนดที่ดีที่สุดมาตั้งแต่สมัยโบราณตราบจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งน้ำตาลโตนดนั้นได้มาจากช่อดอกของต้นตาลที่นำมาเคี่ยวจนเนื้อข้น มีลักษณะคล้ายกับน้ำตาลมะพร้าว แต่น้ำตาลโตนดจะมีกลิ่นที่หอมและก็รสชาติหวานหอมอร่อยกลมกล่อมกว่าน้ำตาลมะพร้าวค่ะ คนส่วนใหญ่จึงนิยมนำมาเป็นส่วนผสมของขนมหวานค่ะ
ใช้ปริมาณเยอะไหมคะ
เอาจริงๆนะคะก็พอได้นะ ก็สักประมาณ5ปี๊บต่ออาทิตย์
5 ปีต่ออาทิตย์โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งใช่มันต้องแล้วแต่ด้วยว่าเราจะพะแบบออเดอร์มากออเดอร์น้อยอย่างเงี้ยแล้วแต่ประสงค์ค่ะ
ค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวก็อันนี้ว่าก็มารับ
ใช่
น้ำตาลโตนดเป็นปี๊บ
ที่นี่ใช่ค่ะ
โอเคแบบนี้ปะ
ใช่เป็นแบบนี้เลยค่ะ
น้องเกลบอกว่าน้ำตาลโตนดที่นำไปทำข้าวเกรียบเพชรบุรีนั้น ก็จะต้องเป็นน้ำตาลโตนดแบบปี๊บเท่านั้น เพราะเนื้อน้ำตาลจะอ่อนนิ่มละลายได้ง่าย ส่วนแบบปึกนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมนำไปทำกับข้าวมากกว่านำมาทำขนมค่ะ ได้วัตถุดิบอย่างน้ำตาลโตนดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเกลเขาก็จะพาก้ามปูออกเดินทางต่อเพื่อไปหาวัตถุดิบสำคัญอีกหนึ่งสิ่งนั่นก็คือมะพร้าวที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
ตอนนี้นะคะก้ามปูก็เดินทางตามเกลนะคะ มาเอาวัตถุดิบสำคัญก็คือมะพร้าวที่คุ้งน้ำวนเรียบร้อยแล้วทำไมถึงต้องมาเอามะพร้าวที่นี่อะคะ
ใช่ มะพร้าวที่นี่นะคะแตกต่างจากที่อื่นก็คือว่ามันจะลูกใหญ่กว่าเพราะเราใช้มะพร้าววังช้างนะคะ
มะพร้าววังช้างแตกต่างจากที่อื่นอย่างนี้มันแตกต่างในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
วังช้างใช่ค่ะ คือในเนื้อข้างในอะค่ะคือว่ามันจะได้เนื้อเยอะกว่ามะพร้าวปกติแล้วเวลาเอาไปทำขนมอะค่ะมันจะหอมหวานมันเพราะว่าเวลายิ่งเอาไปใส่กับเนื้อขนมข้าวเกรียบของเราอะค่ะมันจะทำให้เนื้ออะค่ะฟูแล้วก็อร่อย
อ๋อ ค่ะ โอ้ตัวเนื้อมะพร้าวมันก็มีผลแสดงว่ามะพร้าวแบบนี้มะพร้าววังช้างแบบนี้เหมาะกับการทำขนมอย่างเงี้ยเหรอ
เวลาเราย่าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อุ้ยลูกใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
อย่างกับแตงโมนี่ก็คือมะพร้าวที่เขาไปใช้ทำข้าวเกรียบนะคะเป็นมะพร้าวเขาเรียกกันว่ามะพร้าววังช้างนะคะแต่ว่าคือพอปอกเปลือกออกมามันก็จะเหลือลูกประมาณเท่านี้
วังช้าง ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
อุ้ยแต่เปลือกหนามากใหญ่มากแล้วเราใช้จำนวนต่อครั้งนี้เท่าไหร่อะคะที่เรามารับอะ
ใช่เปลือกหนามาก ประมาณ 200ลูกค่ะที่เอาไปต่อเที่ยวนะคะ
ต่อเที่ยว200 ลูกนี่แบบว่าต่อสัปดาห์หรือว่าไง
ใช่ ใช่ค่ะประมาณต่อสัปดาห์ค่ะ
โอ้ยสัปดาห์หนึ่ง 200ลูกก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ 200ลูกใช่ค่ะแล้วแต่แบบถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งเยอะก็เอาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมะพร้าวที่ได้มานะคะ ก่อนที่จะนำไปทำข้าวเกรียบก็จะต้องทำการกระเทาะเอาเปลือกออก จากนั้นก็จะนำเนื้อมะพร้าวเป็นชิ้นๆ มาทำการซึกกับเครื่องเพื่อให้ได้เนื้อมะพร้าวที่มีลักษณะเล็กแล้วก็หยาบค่ะ จากนั้นก็จะนำไปผสมเข้ากับแป้งข้าวเจ้าที่โม่เอาไว้แล้ว เติมน้ำตาลและก็เกลือ เพิ่มความหอมมันด้วยงาดำ ผสมให้เข้ากัน จนได้เนื้อแป้งข้าวเกรียบที่มีลักษณะข้นเหนียว จึงนำไปละเลงเป็นแผ่นข้าวเกรียบได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนของการนำแป้งนะคะที่ผสมเรียบร้อยแล้วมาทำเป็นแผ่นกลมๆลักษณะแบบว่าคือเส้นผ่านศูนย์กลางจะเท่าฝ่ามือ
ฝ่ามือค่ะประมาณนั้น
นะคะเล็กๆซึ่ง1หม้อเนี่ยก็จะมีประมาณ3แผ่น
สามแผ่นค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าทาเอาไว้
ใช่
ปิดฝาเหมือนทิ้งไว้ไม่นาน
ค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะก็เหมือนว่าเรากำหนดเวลาประมาณว่าสมมติหม้อนี้ใช่ไหมคะเราละเลงเสร็จปุ๊บเราปิดฝาหม้อนี้อันนี้ก็คือได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราจะกำหนดเวลาแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆอย่างเงี้ยพอมันตากไว้อย่างงี้
ค่ะ
มันก็กินได้เลยปะ
ได้ค่ะกินได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเอาไปอบก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
มัน อย่างนี้มันถือว่าสุกหรือยังอะคะพอมันขึ้น
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้วใช่
งั้นเดี๋ยวแบบขอลองชิมแบบที่มัน
ลองชิมไหม ได้
นิ่มๆขึ้น
นิ่มๆนะได้เลย
หน่อยได้ไหม อันนี้คือแบบเป็นแผ่นที่เพิ่งขึ้นมา
ใหญ่ ค่ะ
จากหม้อเลยนะคะ คือมีความเหนียว
เหนียว
นิ่มแล้วก็ถ้าเราสังเกตเห็นตรง พื้นของข้าวเกรียบเนี่ยผิวของข้าวเกรียบเนี่ยไม่เรียบเลย
ค่ะมันจะไม่เรียบนะ ใช่
คือขรุขระเต็มไปด้วยเนื้อมะพร้าวแล้วก็งาดำค่ะเรามาลองชิมดีกว่าเกลบอกว่า
ลองชิมเลย
กินได้แล้ว
มันจะหนึบ
มะพร้าวเน้นๆอะ
หอมมันจะหอมมะพร้าวด้วยค่ะ
หอมแล้วก็หวานรสชาติแบบว่า ของส่วนผสมชัดนะ
ชัดเลย
จะมีความ
มะพร้าว
เค็มหน่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็หวานหวานแบบกลมกล่อมแล้วก็หอมงาดำที่สำคัญนะคะคือเนื้อมะพร้าวนี่แบบแน่นมากเคี้ยวไปนี่กรุบๆเลย
หวาน ค่ะ
เมื่อได้แผ่นข้าวเกรียบมะพร้าวที่แห้งสนิทแล้วก็จะนำไปอบให้กรอบ เท่านี้ก็จะได้ข้าวเกรียบมะพร้าวของทานเล่นที่เคี้ยวเพลินกันแล้วล่ะค่ะ จากการเดินทางตามหาความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับข้าวเกรียบทั่วประเทศนั้น จะเห็นได้ว่าการทำข้าวเกรียบก็จะมีหลักการที่คล้ายคลึงกัน นั่นก็คือการนำเอาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาผสมผสานเข้ากับภูมิปัญญาการถนอมอาหาร ที่ถูกถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นของว่างกินเล่น ที่ไม่ใช่เพียงเคี้ยวเพลิดเพลินเท่านั้น แต่ยังนำมาซึ่งรายได้ให้กับคนในพื้นที่ได้มีกินมีใช้ตลอดไปค่ะ
มะเร็งโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง รู้จักกับทางเลือกและทางรอดในการรักษาโรคมะเร็งในกบนอกกะลา วันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV
พอเขาแบบปลอกออกมานะคะ จะเห็นได้เลยกลืนน้ำลาย
เอาชิม
ชิมได้เหรอ
ชิมไม่ได้ค่ะ
ก็แหมก็ชี้เป้า จ่ายตังค์ด้วย อย่ามาเนียนกินฟรี จ่ายตังค์ด้วยอย่ามาเนียน อย่ามาเนียนกินฟรีนะ อร่อยมาก
เธอกินเธอจ่ายสิ